สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับชวนชมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาเล่าถึงสาเหตุของโรคของชวนชมที่มักเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งณตอนนี้ หลายๆพื้นที่นะครับ ก็ยังมีฝนตกชุก มีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ซึ่งน้ำฝนเหล่านี้แหละครับ ก็จะทำให้ชวนชมที่เราเลี้ยงไว้เกิดโรคได้นะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปตั้งแต่ดอกเลยนะครับ นี่ครับ ดอกชวนชมนะครับ เมื่อโดนน้ำฝนนะครับ จะทำให้เขา อ่าเน่าได้ง่ายนะครับ เน่าง่ายร่วงเร็วนะครับ อันนี้ครับ ดอกยังไม่ทันบานเลยครับ เน่าเสียก่อนแล้ว อันนี้สาเหตุก็หลักๆก็เกิดมาจาก ฝนตกหลายวันต่อเนื่องนะครับ ทำให้ดอกของเขา นี่ครับ เน่าเลยครับ ดอกนี้เน่า เราก็ควรเก็บออกทิ้งนะครับ เก็บทิ้ง เก็บทิ้งให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บทิ้งแล้วปล่อยไว้นะครับ จะ มันจะทำให้เน่าลงใบ เน่าลงก้านได้นะครับ นี่ครับ น้ำฝนตกลงไปทับถมกันหลายๆที อ่า ดอกชวนชมของเราก็เน่าง่ายนี่ครับ เน่า เราก็มันเก็บทิ้งนะครับ ถ้าเราไม่เก็บทิ้งนะครับ มันอาจจะทำให้ลามลงสู่ยอดของชวนชมได้นะครับ นี่ครับ ชวนชมดอกสวยๆโดนน้ำฝนเข้าไปเนี่ย เรียบร้อยหมดเลยครับ เฉา เพราะว่าดอกชวนชมเขามีความบอบบางนะครับ อ่า เม็ดฝนลงมากระแทก นิดหน่อยก็บอบช้ำแล้วก็เน่าในที่สุดนะครับ อ่า เมื่อดอกแล้วเราก็ไล่ลงมาที่ใบนะครับ ใบเขาก็จะเกิดโรคได้เหมือนกันนะครับ ถ้าโดนน้ำฝนเยอะๆ เราก็แก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการ เอาใบที่เป็นโรคออกนะครับ พยายามเด็ดออก นี่ครับ ใบเหลืองผลัดใบใบเน่าเนี่ย เราเก็บออกให้หมดนะครับ อ่า อันนี้ถ้าทิ้งไว้ก็อาจจะลุกลามเข้าสู่ ยอดและกิ่งลงลำต้นได้ในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นการป้องกันเบื้องต้นเหมือนกันนะครับ โดยการเก็บใบที่เป็นเชื้อโรคหรือว่าใบที่เหลืองออกนะครับ นี่ครับ เก็บออกให้หมดนะครับ ประมาณนี้ เก็บแล้วเอาไปทิ้งไกลๆกับที่เราปลูกไว้นะครับ ก็เป็นการป้องกันเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ มันก็จะเกิดโรคได้ง่าย อ่า เราก็ต้องหมั่นดูแลเอานะครับ ส่วนใบที่หนาเกินนะครับ เราอาจจะตัดออกบ้างเล็กน้อยก็ได้นะครับ เพื่อให้ลำต้นเขาโปร่งนะครับ อ่า กิ่งไหนที่ใบหนาๆใบเยอะๆ เราก็ตัดออกได้เลยนะครับ เพื่อให้ลำต้นโปร่ง อ่า แดดมาก็ ลำต้นแห้งได้เร็วนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ เน่าจากใบ เมื่อกี้เน่าจากดอกผ่านไปแล้ว อ่า ส่วนต้นนี้นะครับ ใบเขา เป็นโรคหนักมากเลยนะครับ เนื่องจากฝนตกหลายวัน นี่ครับ ร่วงทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้กำลังแตกยอดใหม่นะครับ ดีนะที่ อ่า ไม่ลงยอดลงกิ่งนะครับ เน่าเฉพาะใบ อ่า อันนี้ก็เริ่มฟื้นตัวแล้วครับต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะลงกิ่งนะครับ เนื่องจากกิ่งเขานี่ครับ เป็นเหลืองๆเยอะเลย อ่า ก็ผ่านจากใบแล้วนะครับ ก็มาที่ ระบบดินนะครับ นี่ครับ ดินที่ปลูกชวนชมนะครับ ต้องมีความโปร่ง โปร่งประมาณนี้นะครับ อ่า ฉะนั้นดินที่เราผสมปลูก ชวนชมต้องมีความโปร่ง คือ ดินหนึ่งดินใบข้ามปู สองกาบมะพร้าวสับ แล้วก็สามแกบดำ อ่า แกบดำนี้ก็จะช่วยให้ดินปลูกชวนชมของเราไม่ยึดจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ และตัวที่สี่ที่ขาดไม่ได้ครับ เป็นใบก้ามปูนะครับ เป็นใบก้ามปูหมัก อ่า อันนี้ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งทุกอย่างเลยนะครับ ผสมกันแล้วก็จะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นำไปปลูกชวนชมเนี่ย รับรอง น้ำไม่ขังน้ำไหลผ่านสะดวก รากเดินดีรากไม่เน่า อ่า ส่วน ต้นหญ้าที่ขึ้นตามกระถางก็ควรเอาออกนะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะ อ่า ให้ ช่วงกระถางเขามีความโปร่งนะครับ สามารถโดนลมโดนแดดได้ โดยไม่ต้องมีหญ้าปกคลุมอยู่นะครับ หญ้าปกคลุมเยอะๆก็ไม่ดีนะครับ อ่าส่วน บนกระถางเราก็ควรปิดด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับ แบบนี้ ก็เพื่อที่จะเวลาฝนตกนะครับ น้ำจะได้ไม่ไปกระแทกกับดินและดินก็จะกระเด็นออก อ่าอันนี้ก็เป็นการหลักการง่ายๆนะครับ อ่าส่วน ผ่านจากดินปลูกแล้วนะครับ ก็มา ดูการวางกระถางนะครับอ่า กระถางเราควรจะรองด้วยวัสดุอย่างอื่นนะครับ ถ้าเราวางบนพื้นโดยตรงนะครับ จะทำให้ อ่าหน้าฝนเนี่ยฝนตกหลายๆวันเนี่ยดิน ชวนชมของเราจะแห้งช้านะครับ แต่ถ้ากระถางของเราอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ วางอยู่บนกระถางอีกที ก็จะทำให้อ่า กระถางมันมีความโปร่งนะครับ ก็ ดินไม่ฉ่ำน้ำมากจนเกินไปอ่า ส่วน อันดับต่อไปนะครับ ก็เป็นการ ปลูกการวางกระถางนะครับ อันนี้ของผมเหมือนมันจะแน่นไปนะครับ ถ้ามันแน่นไป อ่ามันก็ไม่ดีนะครับ ควรจัดวางกระถางชวนชมให้มีระยะห่างพอสมควรนะครับ แต่ของผมพื้นที่มันน้อยอ่าอีกอย่างหนึ่งชวนชมชอบแดดนะครับ ควรให้ ทางที่ดีนะครับ ควรวางในจุดที่มีแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแต่ถ้าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยๆก็ขอเป็นครึ่งวันนะครับ ก็จะดีมากเลย อ่าคลิปนี้ก็เป็นวิธีการแนะนำอ่าดูแลชวนชมช่วงหน้าฝนนะครับ เพื่อไม่ให้ชวนชมที่เราเลี้ยงไว้เขาเน่านะครับ ก็โรคเน่าเนี่ยเป็นโรค สุดฮิตในช่วงหน้าฝนของชวนชมเลยนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนำไปปรับปรุงใช้กันได้ในสวนของเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้ด้วยนะครับ แล้วจะได้มาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับคลิปดีๆสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ